นี่ค่ะ ตำพริกนะคะตำหอมเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ต่อเนื่องกันนะคะตำแล้วก็ซั่วเลยค่ะนะ เพราะว่าแกะปลาลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริก โอ้โห เขาเรียกว่าเผ็ดสะใจค่ะนะคะ พริกใส่พริก คั่วหัวฟาดลงไปด้วยค่ะ พริกคั่วหัวฟาดของคุณแชมเปญเอ็กนะคะ ที่เขาให้มาหนึ่งกระปุก แล้วนี่ค่ะปลาทู อยู่ในครกสี่ตัวค่ะ แต่อันนี้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งว่าจะใส่อีกมันล้นครกก็เลยใส่ไม่ได้อะค่ะนะคะ ก็เลย โอเค อืม ซั่วอยู่ในครกเนี่ยค่ะ ล้นมากเลยค่ะนะคะ มันจะล้นมากเลย อือหือ เครื่องปรุงสุดยอด ใส่กะปินะคะ เนี่ยค่ะ ใส่กะปิใส่มะนาวนะคะ แล้วก็เตาะนะคะ น้ำพริกต้องเตาะชูรสนิดนึงค่ะนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ เพราะให้เป็นกระสายยานะคะ ไม่ต้องใส่มากค่ะ มันจะมีความนัวนะชูรส เพราะสมัยพ่อแม่เรานะ เขาสอนมา ก็เลยเออ ถ้าขาดชูรสนะ ในน้ำพริกนะ มันจะไม่อร่อย ก็เลยซั่วเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ใครกินพริกครกนี้นะคะ กินแล้วลืมไม่ลงคงไม่ลืมนะคะ เนี่ยค่ะ สุดยอดค่ะ เหนียวหนึบ มันมีแต่ปลาล้วนๆนะคะ สี่ตัวนะ ปลาทูนะ สองเข่งนะคะ สองเข่งปลาทูเนี่ยนะคะ เข่งหนึ่งร้อย เข่งหนึ่งหกสิบบาท สองเข่งก็ ร้อยยี่สิบบาทอะค่ะนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตำน้ำพริกให้เพื่อนนะคะ ตามใบสั่งเลยค่ะ ใครสั่งมาตำให้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ ผักหญ้าหาเองนะคะ ผักหญ้าหาเอง ก็จะไม่หาให้ ช่วงนี้กินเจผักแพงค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลย โอ้ ยกสากจะไม่ไหวแล้วยาย <laughs> ยายเอ้ย สากมันใหญ่เหลือเกิน ยกจะไม่ไหวแล้ว น้ำพริกหนืด พอหนืดปั๊บสากก็ โอ้โห หนัก เออ ผสมให้เข้ากันดีนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวชิมดูก่อนสิ อื้อหือ อื้อหือ ใครจะปฏิเสธนะน้ำพริกครกนี้นะคะ ปฏิเสธได้เลยนะ ถ้าบอกไม่อร่อยเนี่ยนะ เอาครกฟาดหัวเลย <laughs> เอา เอา เอาสากฟาดหัวเลย โคตรอร่อยเลยค่ะ ลืมไม่ลงคงไม่ลืมแน่ๆ เพื่อน ตามออเดอร์ฮะ ตามใบสั่งนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่สั่งไม่ตำนะ ไม่ใช่ธรรมดา ถ้าแบ่งไปขายนะคะ ถ้าหากเรา อันนี้ไม่ใส่น้ำนะคะ คือล้วนๆเลยทุกอย่าง ทุกสิ่งล้วนๆหมดเลย คือไม่ใส่น้ำนะคะ ตำไม่ได้กำไรหรอกค่ะ ขายแพงก็บอกว่าแพงนะ ขายถูกก็ไม่ได้กำไร ถ้าหากสั่งนะ คนรักจริงนะคะ เขาจะมีน้ำใจนิดนึงนะ โอเค เขาบอกว่าของซื้อของขายต้องมีต้นทุน นี่เพื่อนคนนี้พูดได้ชอบใจมากเลยนะ ยามที่เราไม่มีนะ แต่เขาอยากกินน่ะ เขาบอกมาเหอะตามมา ทุกอย่างต้องมีต้นทุนเขาให้เองค่ะ สุดยอด พูดไม่ถูก ใส่น้ำพริกคั่วลงไปนะโคตรหอมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ล้นล้น ช่ำๆ โอ้ ผักสด ผักต้มนะคะ โอ้ เดี๋ยวจะเก็บยอดกระถินหน้าบ้านให้เขาด้วยค่ะ มียอดกระถินนะคะ แล้วก็มี ยอดสะเดานะคะ แล้วก็มียอดมะยม สามอย่างนี้คือสามยอดเนี่ยนะคะ จะหาเก็บให้เขาแถวๆนี้ค่ะ รอบบ้านเรามีนะคะ ส่วนผักต้ม เขาก็ไปหาซื้อเองนะ ส่วนผักกรอบๆนะ แตงกวามะเขืออะไรเนี่ย เขาก็หาเอาเองนะคะ ถั่วพูนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ อยากกินอะไรอร่อยก็สรรหาสรรแดกไปเองก็แล้วกันนะ <laughs> โอ้ นี่ถ้วยใหญ่แล้วนะนะคะ ไม่ใช่ถ้วยเล็กๆนะคะ ถ้วยใหญ่ค่ะ ครอบครกได้เนี่ย ลองคิดดูนะ ฉันว่ามันล้นนะ โคตรเยอะเลย ทำอะไรนะคะ พี่อ้อยจะพิถีพิถันมาก ความสะอาดมาเป็นหนึ่ง นะคะ ความใส่ใจเราจะใส่อะไรบ้างเป็นหนึ่งเหมือนกันค่ะ นะ ใส่ให้มันพอดิบพอดีให้มัน balance กันค่ะ ให้มันเท่าๆกัน ให้ทำแล้วมันอร่อยอะค่ะ นะคะ อืม ใครได้แตงกวามะเขือนะคะ เอามาซั่วซั่วซั่วเลยค่ะ แน่นปึ๊ะปึ๊ะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่หนักเกินครึ่งกิโลค่ะ เฉพาะน้ำพริกนะคะ เกินครึ่งกิโล ประมาณหกขีด หกเจ็ดขีดได้ค่ะ นะคะ ไม่ใช่เบาๆนะคะ เนี่ย อ่ะจะบอกเครื่องปรุงนะคะ หนึ่งมีพริกหอมกระเทียมคั่วนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะเสร็จแล้วก็ แกะปลาทูนะคะแล้วแต่ความปริมาณของคนที่อยากจะกินนะคะ ตำเข้าไปให้ให้ให้ละเอียดเข้าไปหากันใส่กะปิค่ะนะกะปิของพี่เป็นกะปิกุ้งค่ะนะคะกะปิกุ้งนะคะไม่ใช่กะปิล้วนนะมันเป็นตัวกุ้งด้วย ใส่ลงไปแล้วมันจะนัวกะปินี่มันจะมีความหวานในตัวมันทำให้น้ำพริกเนี่ยมีความหวานด้วย ก็ บีบมะนาวลงไปนะคะบีบมะนาวนะคะน้ำปลาเหยาะพอเป็นกระสายยานิดนึงชิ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 แค่นั้นค่ะพออย่าใส่มากชูรสใส่นิดเดียวนะคะอย่าเยอะนะคะใส่นิดเดียวแค่จินะจิ้มจิ แล้วก็ที่ที่สุดนะมีน้ำปลาร้าต้มนะคะปลาร้าหอมๆนะคะหรือไม่งั้นหรือไม่งั้นก็ใส่ปลาร้าของไม้พิรมพรก็ได้นะคะเหยาะไปชิชิชินิดนึงเพราะว่าปลาทูมันจะมีความนัวอยู่ของมันปลาทูก็จะมีความเค็มในตัว เนี่ยค่ะแล้วบีบมะนาวลงไปค่ะให้เหมาะสมกับที่ว่าเราจะกินนะพอเหมาะเลยค่ะมะนาวก็ประมาณ สามสี่ ลูกนะคะห้าลูกก็ได้ถ้าเขาชอบเปรี้ยวห้าลูกหกลูกได้หมดเลยนะคะมะนาวอันนี้ก็ยังเหลือนะคะเพราะว่าเราจะไม่ใส่เปรี้ยวเกินไป การที่ใส่เปรี้ยวเกินไปจะเก็บน้ำพริกไว้ได้ไม่นานนะคะเพราะว่าน้ำพริกเนี่ยถ้ามีความเปรี้ยวแล้วมันก็จะเสียเร็วแล้วก็ใส่แค่พอเป็นพิธีนะคะประมาณสามลูก ส่วนใครจะชอบเปรี้ยวมากกว่านั้นก็ไปเติมกันเอาเองนะคะอ่า สุดยอดเลยค่ะใส่เสื้อตัวนี้สบายจังเลย นะโอเคจบแล้วนะคะเดี๋ยวพี่จะต้องนำเสนอแล้วก็เอาอันนี้นะนะไปให้เขานะบ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละนะคะก็เอาไปให้เขาเสร็จแล้วก็จะกลับมาตอนช่วงบ่ายๆนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายคล้อยเนี่ยประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยจะมีแขกมา พี่ก็เลยจะต้องเอาไปให้เขานะคะขอบคุณมากๆค่ะคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะคะตำน้ำพริกปลาทูนะคะเนี่ยค่ะมันจะต่อเนื่องค่ะพี่จะมีหลายคลิปอยู่คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะที่ตำแล้วก็เสร็จแล้วนะคะขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะกลิ้งกลิ้งกระดิ่งอยู่ข้างล่างนะคะขวามือกลิ้ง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  นะคะพี่อ้อยขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนที่เพิ่งจะมานะใน YouTube นะคะในเฟซใน ไลน์ นะคะช่วยติดตามให้ด้วยนะคะพี่อ้อยก็เป็นคนที่พูดแข็งๆกระด้างกระด้างแต่ในความเป็นจริงแล้วพี่อ้อยเป็นคนใจดีนะคะใจดีมากๆเลยนะขอบคุณมากๆในคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ ทำไมไม่